จิ๊กซอว์ภาพเกาะญี่ปุ่น จิ๊กซอว์นะคะ อันนี้เป็นจิ๊กซอว์แผนที่ของประเทศญี่ปุ่นค่ะ โอเค เราแกะกล่องออกมาแล้ว โอเค อันนี้จะมีฝาครอบที่เป็นอะคริลิกนะคะ ฝาเขาก็จะมีรอย มีรอยชำรุดนะคะ
มีรอยร้าว
เป็นรอยร้าว
จากสภาพเก่าเก็บนั่นแหละครับ
โอเค อันนี้คือตัว ตัวจิ๊กซอว์นี่ครบเนาะ
ครบครับ จะมีเขตต่างๆแข่งตาม
อันนี้คือเกาะญี่ปุ่นเนาะ
เกาะญี่ปุ่นครับแผนที่ญี่ปุ่นแบ่งเขตเป็นเขตการปกครองต่างๆเป็นเมืองต่างๆ
ญี่ปุ่นนี่อยู่เป็นเกาะอยู่ กลางทะเล รอบๆเป็นสีฟ้าเป็นน้ำทะเล
ก็จะมีละติจูดมีเส้นรุ้งเส้นแวงให้
สีเขียวสีส้มนี่เกี่ยวอะไรยังไงหรือเปล่าคะ
มีทิศ อ่าอาจจะเป็นเขตการปกครอง หรือเป็นเมืองแต่ละเมืองอะไรใช่ครับเป็นลักษณะอย่างนั้นคือเขาจะมีบอกเอาไว้ในลักษณะของเขาเนี่ยครับจะมีหมายเหตุไว้ทางด้านหลัง
เขตเกษตรเขตอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อ๋อ
ว่าจะมีคืออะไรจะแบ่งเขตเป็นมณฑลการปกครองจะเป็นเกษตรกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะมีรายละเอียดไว้ให้อยู่ทางด้านหลัง
อ๋อเขาจะมีรายละเอียดโอ้ดีจังเลยนะประเทศเขา
เนี่ยแล้วตรงนี้ก็จะมีเบอร์เป็น number ไว้ให้
อืมโอเคอันนี้เล่นไม่น่าจะยาก
อ่า
เพราะว่ารูปทรงแต่ละอัน
เพราะ รูปทรงถูกถูกกำหนดไว้แล้ว
ใช่ใช่
ถูกกำหนดไว้ในบล็อกแล้วอย่างอย่างเช่นอันนี้ จะมีรูปทรงที่เป็นเป็นเบ้าอยู่ แล้วแต่แต่ละเขตเมืองแต่ละเมืองแต่ละจังหวัดก็จะถูกใส่เข้าไปในในเขตนั้นได้พอดีในชิ้นส่วนต่างๆได้พอดีอย่างลงตัวโดยไม่มีการติดขัดหรืออย่างไร
อืม เออ เหมือนการเรียนภูมิศาสตร์
อ่า
อย่างหนึ่งเหมือนกันนะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบประเทศญี่ปุ่น
หรือว่าใคร
อ่า ที่เป็นแฟน
สะสมอ่าเป็นแฟน
เป็นแฟนญี่ปุ่นหรือเป็น
หนังญี่ปุ่นการ์ตูนญี่ปุ่นอนิเมะญี่ปุ่นชอบอยากมีไว้ในครอบครองอยากจะลองเล่นดู อันนี้น่าสะสมนะคะแต่ว่าอันนี้นิดนึงตรงนี้เขาจะมีรอยร้าวที่ด้านล่าง
ครับ เกิดจากการกรอกของพลาสติกในระยะเวลาที่เก่าเก็บ
อ่า คือข้างใต้นี่ก็จะ
ไม่ไม่มีผลกระทบต่อต่อชิ้นงาน
อ๋อไม่ไม่ไม่มีผลกระทบต่อการเล่นเนาะ
ต่อการเล่นครับ
โอเคมีละติจูดลองดิจูดโอเคเลย
มีเข็มทิศให้ดูว่าอยู่เกิดอยู่อยู่ทางภูมิภาคไหนอยู่ทางทิศไหนเป็นตัวนูนด้วยครับพิมพ์นูนขึ้นมาเส้นรุ้งเส้นแวงพิมพ์นูน
คือคุณภาพดีเลยแหละ
คุณภาพดีเส้นรุ้งเส้นแวงพิมพ์นูนหมดตัวหนังสือพิมพ์นูนทั้งหมด
แต่ว่าสายว่าเก่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการเก็บ การเก็บอยู่ในคลังของเราบางทีมันก็กระทบกระทั่งกันบ้าง
อ่าแล้วก็มีความร้อนเกิดขึ้น
โอเคค่ะขอบพระคุณนะคะ
อ่า ครับ ครับ